สวัสดีคอมเมนต์ Channel วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องหลอนๆให้ได้ฟังตำนานเรื่องลี้ลับสุดแปลกจากต่างประเทศ ถ้าพูดเรื่องหนังผีต่างประเทศส่วนใหญ่แล้วมักจะสร้างจากเรื่องจริง หรือสร้างจากตำนานความเชื่อของประเทศนั้นๆ ซึ่งหนังที่เราจะได้ดูส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าน่ากลัวไม่น้อยทำตกใจและจิตตกไปหลายวันถึงขั้นไม่กล้าอาบน้ำกันเลยก็มี ในบทความนี้เราจะพามาเจาะลึกถึงตำนานลี้ลับต่างๆว่าความจริงนั้นเป็นอย่างไรกัน ก่อนจะมาฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันเนลิสอมิเชล ตำนานนี้เกิดขึ้นในปี 1968 กับหญิงสาวอายุ 16 ปีที่มีชื่อว่าอันเนลีส มิเชล เด็กสาววัยใสที่กำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นอย่างเต็มตัวแต่แล้วเรื่องราวแปลกๆก็เกิดขึ้นกับเธอเพราะอยู่ดีๆเธอก็มีอาการสั่นอย่างรุนแรงคล้ายอาการชักเป็นบางครั้งพ่อกับแม่ของเธอจึงรีบพาไปหาหมอ และพบว่าเป็นโรคลมบ้าหมูเธอจึงทำการรักษาตัวอยู่ 5 ปีแต่อาการไม่ดีขึ้นเลยและเธอยังมองเห็นสิ่งลี้ลับเช่นภูตผีปีศาจจนทุกคนต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอนั้นโดนผีสิงจนครอบครัวต้องรีบพาไปหาหอบาทหลวงและหมอผีแต่อาการกลับรุนแรงขึ้นถึงขั้นทำร้ายตัวเองและคนในครอบครัว ไม่ยอมกินอาหารแต่ไปไล่จับแมลงวันนกซากสัตว์ต่างๆและฉีดตัวเองซึ่งหมอผีหรือบาทหลวงก็ไม่มีใครสามารถช่วยอันเดริสอได้ ในระยะเวลา 8 เดือนเธอได้เข้าพิธีกรรมไล่ผีมากกว่า 67 ครั้งจนในที่สุดร่างกายของเธอทนไม่ไหวอีกต่อไปเพราะบอกช้ามากและเสียชีวิตในวัย 24 ปีแอและทิ้งประโยคที่แสนเศร้ากับคุณแม่ไว้ว่า แม่หนูกลัวตำนานของอันเนลิสได้ถูกเล่าต่อๆกันมาจนถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ ซึ่งทุกคนสามารถไปตามมาหาดูได้แกบอกได้คำเดียวว่าทั้งหลอนทั้งหดหู่กับชีวิตของเด็กสาวคนนี้มาก